กลับมาต่อตอนที่ 34 นะครับ ในตอนที่ 34 นี้นะครับ เราจะมาเริ่มก่ออิฐฉาบปูนแล้วนะครับ ซึ่งเราจะทำงานสถาปัตยกรรมครับ แบบ easy and fun เลยนะครับ ทำยังไงนะ มาดูกันเลยครับ เราจะเริ่มต้นนะครับ คลิกไปที่คำสั่งนะครับบริเวณนี้ครับ Open QAR เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ QAR นะครับ คลิก QAR ครับ ก็จะมีไอคอน QAR โผล่ขึ้นมานะครับ ก็เครื่องมือของมันนะครับ ก็ประกอบด้วย โอ้โห ชุดเครื่องมือ 1 2 3 4 5 นะครับ 5 ตัวนะ ตรงนี้นะครับ คลิกก็คือออกนะครับ ยกเลิกนะครับ โอเค คำสั่งแรกนะครับ เรียกว่า structure draw structure draw เนี่ยมันก็คือตัวเดียวกันแหละกับตัว QRC อะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าทำไมเรามีตัวนี้อยู่นะครับ ในส่วนที่เป็นตัว QAR เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ สถาปนิกเนี่ยอาจจะอยากจะขึ้นโครงสร้างเป็นตุ๊กตาไว้ก่อน แล้วค่อยส่งให้วิศวกรโยธาเนี่ยโครงสร้างเนี่ย มาคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะช่วยประหยัดเวลานะดังนั้นเองเนี่ยก็ถ้าอยากใส่เสาก็ใส่เสาได้ ใส่คานไปก่อนครับ แล้วก็ปรับได้ เพราะว่าตัว QRC อ่ะมันปรับขนาดคานได้ใช่ไหมครับ ที่เราเรียนมาแล้วนะครับ ดังนั้นเคลียร์นะ ตอนนี้เราสร้างไว้แล้วไง มันก็เลยไม่จำเป็นต้องสร้างนะครับ นะผ่านไปนะครับ ต่อไปครับคำสั่งต่อไปคือเรียกว่า draw wall draw wall ครับ กดคำสั่ง draw wall ก็จะมีเครื่องมือเพิ่มขึ้นมาครับนะเรียกว่า wall นะครับไอคอนนะครับนะซึ่งตรงนี้เองก็เป็นเครื่องมือการสร้างผนังแล้วก็ฉาบ เวอร์ชันนี้นะครับรองรับแค่ผนังก่ออิฐฉาบปูนนะครับ ยังไม่มีผนังสำเร็จรูปนะผนังเบาต่างๆนะครับ อันนี้หรือไม่ก็พวกโครงผนังโครงที่เป็นโครงคร่าวเหล็กนะครับ แล้วก็เป็นบอร์ดนะครับ เป็นแบบอาจจะเป็นฝ้าหรืออาจจะเป็นตีอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นวัสดุอื่นนะครับ อันนี้ยังไม่มีนะเป็นแค่ก่ออิฐฉาบปูนนะครับ ซึ่งถ้าต้องการเวอร์ชันนี้อยากเป็นตัวผนังแบบอื่นก็เขียนเองแบบ manual หรือใช้ plugin อื่นช่วยนะครับ เอาละ QAR เนี่ยจะทำงานบนเสานะครับ ที่อยู่ในชื่อว่าคอลัมน์แล้วก็อยู่แท็กเรียกว่า Q structure ก็เหมือนกับเกือบเหมือนกับตัวหลังคาครับ ที่มันจะไม่รันบน QRC ที่สร้างเหล็กแล้วหรือไม้แบบแล้วนะครับ ระวังให้ดีตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับนะจะต้องมีตัวเสาที่สร้างขึ้นมาด้วยเครื่องมือตัวนี้นะครับ เรียกว่า structure draw นะหรือใช้ QRC นะครับ ที่เป็นคำสั่งที่เรียกว่า draw plan นะครับนะมันต้อง draw plan หรือไม่ก็ใช้ตัวนะครับ structure draw นะในการทำงานครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เราคลิกไปที่คำสั่งแรกนะครับเรียกว่า wall draw นะหรือสร้างผนังครับ คลิกเลยครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับมันจะมีคำสั่งสร้างแบบทีละอัน each ครับหรือสร้างแบบ all ครับ โอเคเราแบบ each ก่อนนะกด each ครับจากนั้นมาก็เลือกความหนาของผนังครับ ก็ผนังเดี๋ยวนี้มีความหนาเยอะนะโดยเฉพาะผนังมวลเบานะเลือกได้หลายขนาดนะครับ อิฐมอญก็มีหลายแบบนะครับอ่ะผมเอาอิฐมอญแบบทั่วไปนะอิฐก้อน ประมาณ7 เซนนะครับ เนาะก็กดโอเค จากนั้นคลิกไปที่ขอบเสานะครับ แล้วก็เลือกมุมครับ มันจะแปะให้เราเลยครับดูทีนะคลิกที่ขอบด้านในด้านหนึ่งนะครับเนี่ยเฟซตรงนี้ครับคลิก จากนั้นเลือกที่มุมครับ มันก็จะ แปะให้เราอย่างนี้ครับคลิก แล้วก็เลือกที่มุม เข้าใจไหมครับแบบนี้อันนี้คือวิธีการสร้างแบบ แมนนวลครับ กดตรงนี้ คลิกมุมใน นะครับ อ่ะถ้าไม่ได้ก็อันดูครับ แล้วคลิก ด้านในครับ โอเคไหมครับอันนี้คือการคลิกแบบ นะ ทีละตัวครับก็เหมาะกับการเก็บ detail นะครับแต่มันมีคำสั่งที่ง่ายกว่านั้นครับ กดเลยครับ wall draw แล้วกด all เลยครับทีเดียวเลยครับกดโอเค มันจะสร้างผนังให้เราทั้งหมดพร้อมกันเลยครับโดยที่ผนังด้านนอกเนี่ยมันจะ align นะครับขอบนอกให้เรา auto เอาละครับ อันนี้คือได้ละเรียบร้อยนะครับอ่ะเราก็ลบผนังที่ไม่ต้องการทิ้งไปครับตรงนี้ ถูกไหมครับอันนี้คือ เราไปทำเป็น นะครับออฟฟิศนะครับแล้วนี่ห้องน้ำนะครับอ่ะโอเคผนังเนี่ยถ้าเราต้องการจะ align นะครับ ให้ชิดขอบนอกแล้วก็ move เองครับนะ SketchUp Easy and Fun นะครับอันนี้ชิดนอก แบบนี้ครับ ส่วนในตัวนี้ center เลยนะก็โอเคครับ center แบ่ง center center เลยครับ จบเลย ต่อไปผนังห้องน้ำครับ มันจะมีตรงนี้อยู่นะเราควรจะ ย้ายมานะ มันจะมี curve อยู่เดี๋ยวจะนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับผนังตรงนี้มัน เห็นไหมครับมันพื้นไม่เท่ากันใช่ไหมครับเราก็สเกลมา ปิดครับ แบบนี้ นะครับเพราะว่า ฝั่งนี้มัน ระดับไม่เท่ากันนะครับก็สเกลมาครับเรียบร้อย โอเคนะครับ ต่อไปครับตรงนี้จะมีผนังเรา copy มาครับ copy มาไม่ยากครับ copy มา ให้วางตรงกลางครับ control แล้วก็เอามาล็อกตรงกลาง นะครับก็จะได้ผนังอันนี้พอดีไหม เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะ พุทผูก็ได้ นะ แมนนวลครับนิดเดียวเองครับไม่ยาก เรียบร้อยครับได้แล้วอันนี้ห้องน้ำนะครับแล้วก็ อ่ะตามนี้ครับเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกด save ครับนะอย่าลืม save ด้วยนะ เดี๋ยวมัน clash นะครับ นะโอเค ต่อไปครับ เมื่อเราสร้างผนังเสร็จแล้วครับ ออกคำสั่งนะครับต่อเลยนะwall type เวอร์ชันนี้ยังไม่รองรับนะครับไม่ต้องกดนะครับ wall type นะครับยังไม่ต้องกดนะ อ่ะต่อไปครับเรามาที่ตรงนี้ mortar in ครับ mortar คือฉาบครับ อ่ะ ตอนนี้ ก่อนอื่นเราต้องวัดระยะวัดระดับก่อนนะ คือจริงๆแล้วมันมีปลั๊กอินตัวหนึ่งนะ ผมชอบมากนะครับเป็นของเวียดนามนะ ชื่อว่า VBO Clearance นะครับ ตัวนี้นะฮะ ข้อดีคือเวลากดตรงนี้ครับ มันจะวัด clearance ได้ เนี่ยครับ ข้อดีของมันครับเนี่ยวัด clearance ได้ นะครับอย่างเงี้ยระยะ clearance ว่าเท่าไหร่ นะซึ่งอันนี้คืออย่างที่บอกไว้นะครับว่าในแบบเราอาจจะไม่ตรงนะความจริงนะครับเพราะว่า อันนี้คือเราเลือกตามแล้วเรามีฉาบจริงด้วยไง นะครับฉาบโครงสร้างด้วยไอ้เสาเนี่ยมัน20ก็จริงนะแต่เวลาเราฉาบเพิ่มเนี่ยมันก็หนาเพิ่มนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ โอเค ทำยังไงเราจะวัดระดับตรงนี้ได้ครับแล้วก็เราอาจจะทำอย่างนี้ครับขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวนี้วิ่งมาผมไปบอกอันนี้ 3.7 นะครับ 3.7 คือ มันจะมีระดับฝ้านะครับระดับฝ้าเนี่ยตอนนี้พื้นของเราคือ 3.7 นะครับแต่เวลาเราออกคำสั่งสร้างฉาบเนี่ยโปรแกรมเนี่ยมันจะสร้าง พื้นกระเบื้องมาด้วยครับปูนทรายมาด้วย5 เซน มันจะบวกไปอีก5 เซนเข้าใจไหมครับ พื้นจะหนาขึ้นไปจะหนา5 เซนนั้นก็ นะครับความสูงนี่คือ 3.7 สมมุติถ้าเรานะครับ เผื่อระยะประมาณสักฟุตหนึ่ง นะครับสำหรับฝ้าก็คือ 3.4 นะครับ 3.4 อันนี้คือระดับฝ้าแต่ 3.4 แต่เราเผื่ออีก5 เซน เราเอาเป็น 3.3 อ่ะ แล้วก็ปรับ นะครับแล้วก็กดตรงนี้ ก็หนา 1.5 เซนนะครับถูกต้องแล้วอันนี้ก็เป็น 3.3 นะครับ wall border คืออะไรครับก็คือตัว บัวเชิงผนังครับในส่วนที่เป็นตัวบัวฝ้า บัวพื้นอันนี้ wall border นี่บัวพื้นแล้ว ceiling border คือบัวฝ้า นะครับนะ โอเคเราเยี่ยมทั้งคู่นะครับไม่เป็นไรกด จากนั้นมาครับคลิกที่ขอบนะครับของ face ของตัว อาคารครับ ของตัวเนี้ยอย่างเงี้ยมันจะสร้างขึ้นมาให้เราครับเห็นไหมถ้าเรามีสร้างเหล็กขึ้นมาแล้วครับเนี่ยมันจะอืดนิดนึงนะครับมันจะอืดนิดนึง เรียบร้อยครับ ส่วนในห้องน้ำเนี่ยนะครับ เราสร้างไปก่อนก็ได้แล้วเราก็เอาบัวออกก็ได้ครับลบ delete ได้เลย เราก็ลบบัวออกไปครับห้องน้ำนี่ตรงนี้ ไม่ต้องมี ตรงนี้ ห้องน้ำนี่อาจจะไม่ต้องใส่นะ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายไหมคือปกตินะในอดีตเนี่ยโอ้โห ฉาบทีนึงนี่คือ เหนื่อยนะครับเหนื่อยมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคน เคลียร์เนาะ เดี๋ยวเราลองดูเคสครับเดี๋ยวผมขอ save ก่อนนะ และ undo ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเคสนะครับในส่วนที่เป็นตัว เสากลางครับ แบบนี้ครับ สมมุติเรามีเสากลางตรงนี้อยู่ ดูนะแล้วออกคำสั่งฉาบครับ 3.3 โอเค คลิก คลิก เวอร์ชันนี้นะครับ ไม่ bug แล้วนะ ถ้ามีเสากลางไม่ใช่ปัญหาอีกแล้วนะครับเวอร์ชันนี้นะครับถ้าเป็น 1.4 ไม่ได้นะ แต่ไอตัวเสาตรงนี้ครับตัวเนี้ยตรงเนี้ย มันจะ ไม่มีฉาบครับ จะฉาบยังไงครับเวอร์ชันเดิมเนี่ยเราต้อง manual ใช่ไหมแต่เวอร์ชันนี้ไม่ต้องนะครับทำแบบนี้ครับให้เรามาตรงนี้ครับเรียกว่า mortar out ก็คือเราเลือกฉาบภายนอกครับมาแทน กดโอเคแล้วคลิกที่เสาครับ มันจะฉาบให้เราแบบนี้ครับเข้าใจไหมครับเราเลือกคำสั่งฉาบภายนอกแทน เอามาแทนครับแต่ layer เนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับไอ้ตัวนี้ layer เนี่ยต้องเปลี่ยนอ่ะ แล้วก็มาเปลี่ยน layer ไปที่ตัว info 2ครับแล้วไปที่ tag 2เราก็มาเปลี่ยนเป็น plaster in อันนี้ครับแล้วก็กดตรงนี้เนาะ ก็ไปหา plaster in ครับ นี่ in แล้วกด plaster in ตอนนี้มันก็กลายเป็น plaster in ละ เข้าใจไหมครับย้าย layer นะครับอ่ะ แต่กรณีนี้ของเราเราจะไม่มีเสากลางนะครับ โอเคอีกครั้งหนึ่งนะ ออกคำสั่งฉาบครับ 3.3 กดโอเค คลิก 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 นะครับ โอเคแล้วก็ห้องน้ำครับคลิก คลิก โอเค แล้วผมก็จะเอาตัว บัว โอเคครับ save นิดนึงครับ เอ๊ะหลายคนบอกว่าอ่ะแล้วฝ้าหายไปไหน ฝ้าถูกซ่อนอยู่ครับทุกคน เราก็มาออกคำสั่งครับตรงนี้ เปิดตาครับ with to ก็จะเห็นฝ้าขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอลบผนังออกไปอันหนึ่งคลิกขวา hide แล้วก็คลิกฉาบออกไปครับ ซ่อนไปก่อน hide อ่ะเรามาดูระยะนะครับ จากพื้นกระเบื้องถึงฝ้านะครับ floor to ceiling เท่าไหร่ กดตรงนี้ครับ แล้วก็กด เห็นไหมครับ 3.3 โปรแกรมมันคำนวณไว้แล้วที่ 3.3 นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีระยะตรงนี้ เป็นระยะของเหล็กอาเสไอ้ตัวของเราครับก็จะอยู่ที่ 3.3 เห็นไหมครับแหมชีวิตดีดีนะ plugin มันดีอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้นะ เป็นที่ document ของคลิปนี้นะครับ ก็จะมีรวมไฟล์นะ ทุกคนก็ไปดูนะครับนะ ผมทิ้งไว้ให้แล้วกันนะครับ โอเคเมื่อได้แล้วครับ เปิดตาทั้งหมด ผมก็ปิดตาตรงนี้ครับ กดตรงนี้นะ แล้วก็ปิด layer tag อ่ะเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ได้ละ ต่อไปครับเราก็จะมาฉาบภายนอกนะ แต่การฉาบภายนอกนี้นะครับ มันจะซับซ้อนนิดนึงนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันต้องสร้างเครื่องมือคอนกรีตขึ้นมาก่อนอ่ะ อย่าเพิ่งใส่เหล็กอ่ะ มันถึงทำงานได้นะครับ อย่าลืมนะอย่าบอกไว้นะครับว่า และตอนนี้ผมเองอ่ะก็ลืมเอาตัวเสาไอตัวเสาตอม่อมาด้วย อันนี้งานเข้าเลยนะ อันนี้คือเห็นไหมเห็นไหมว่าผมพลาดนะนั่นเองผมต้องการเสาครับ ผมก็เลือกเสาขึ้นมาก่อน คือลืมเสาอ่ะ ฉาบผมก็ต้องการเสาเนาะตอม่อด้วยเพราะว่ามันต้องมีการจังหวะที่มันฉาบภายนอกเนี่ย มันก็ต้องมีเสาตอม่อด้วยนะครับ ก็เลยลืมใส่อ่ะมันลืมใส่ก็งานเข้าครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าที่ผมทำแบบนี้ให้ดูนะว่าหลายคนเนี่ยก็เจอปัญหาตรงนี้นะครับ จริงๆอ่ะให้ทำงาน QAR ก่อน แล้วก็ Q roof ก่อน QRC เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะครับนะหนักเครื่องหนักเครื่องนะครับ อันนี้ก็ไปเข้าไปนี่นะครับ ก็ได้ละ อันนี้ก็จะได้หมดละนะครับ เอาละนะครับ วิธีการก็คือง่ายมากนะครับ ดูนะ กดตรงนี้ครับ Mortar out แล้วก็กดนะครับ ความหนาฉาบกดโอเค 1.5 เซนครับ แล้วก็คลิกที่ขอบผนังเอาละครับ เห็นไหมมันจะมีปัญหาครับ คือถ้ามันมีการอยู่ใกล้กับชิ้นงานใดๆชิ้นงานหนึ่งครับ มันจะมีปัญหาเสมอ เพราะว่าโปรแกรมนี้เราเขียนมาเพื่อให้มันทำเส้นขึ้นมาครับ ครอบแนวของชิ้นงานเราครับ เนี่ยอย่างเงี้ย คือมันจะมีการตัด แล้วมันจะตัดเข้าไปในชิ้นงานของตัวอื่นด้วยที่อยู่ใกล้ๆเห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ นี่ครับ เนี่ย นะครับเอาละทางแก้คืออะไรครับทางแก้คือให้เรา move ออกมาครับห่างๆครับ คือถ้าเราทำไปแล้วนะสัก50 เมตร อ่ะ แล้วเราก็ลองทำดูครับ คลิก เห็นไหมครับ มันก็จะได้เพราะว่าเราเขียนโปรแกรมไว้ประมาณสัก20 เมตรนะครับมันตัดรอบเลยนี่บอกเลยว่าเขียนโค้ดยากมากนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยถ้ามีชิ้นงานอยู่ใกล้ๆแบบนี้ครับต้องระวังให้ดีครับแล้วก็กดตรงนี้ มันก็จะฉาบแบบนี้ครับ เอาละแต่ในกรณีนี้ครับถ้าเราอยากจะคือถ้าแบบนี้มันยากใช่ไหม วิธีการผมแนะนำแบบนี้ครับดูนะคือถ้าเราทำหลายงานในโมเดลเดียวกันนะครับจริงๆอ่ะ หลายคนมีปัญหาเรื่องฉาบนี่แหละบางทีไม่เข้าใจผมก็ทำให้ดูเลยว่าทำยังไงนะครับคือจริงๆอ่ะเราควรจะขึ้น ถาปัดก่อนแล้วใส่ฉาบไปก่อน แล้วค่อยใส่เหล็กทีหลัง อย่างเงี้ยไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่ถ้าทำมาแล้วทำยังไงมีวิธีหนึ่งครับถ้าเราไม่อยากย้ายออกใช่ไหมวิธีการคือเราใช้แบบนี้ก็ได้ครับเรา make component ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ A จากนั้นคลิกขวาครับ save as นะครับแล้วก็ไป save ไว้ desktop ก็ได้ครับ พอนึกออกไหมครับ จากนั้นมาครับเดี๋ยวผมก็ไปเปิดไฟล์ SketchUp แล้วผมก็ไปทำ QAR อยู่ในไฟล์นั้นถูกไหมครับมันก็จะกลายเป็น คล้ายๆกับเป็นตัว โมเดลอีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านนอกอะครับที่เราทำครับมันก็จะไม่เกะกะกันไม่ต้องคือถ้าใครไม่ต้องการ move นะ มันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ละคนบอกให้ทำไมยุ่งยากจัง <laughs> ไม่ยุ่งยากหรอกเพราะว่าจริงๆแต่ถ้าตามขั้นตอนแต่แรกอะมันไม่ใช่ปัญหา นะแต่นี่เราทำให้ดูว่าหลายคนเนี่ย ก็ไปขึ้นเหล็กก่อนนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าตั้งใจทำนะในคลิปในชุดสอนเนี่ยเพื่อให้ดูว่าปัญหามันคืออะไรนะครับแล้วก็ ใครเป็นจะได้แก้ไขได้ถูก ก็ไฟล์ open แล้วก็ไป open ไฟล์ที่เราทำไว้ครับนี่ตัวนี้ครับ A เนี่ยครับแล้วก็เปิด QAR นะครับ แล้วก็ไปที่ QAR นะครับแล้วก็กดฉาบ ก็ฉาบข้างนอก อย่างนี้จะไวกว่าครับ <laughs> ง่ายไหมโอเคจากนั้นมาก็ใช้ตัว Quick Util ก็ได้ครับตรงนี้ดึงก็ได้ Push Pull ครับ Quick Util นะครับ Utility Tool แหละ Quick Utility Tool คลิกแล้วก็ดึงลงมา เชื่อมตรงนี้ แล้วก็จุดนี้ครับก็ ดึงลงมานะ เดี๋ยวดูก่อนว่าดินอยู่ไหน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูดินที่โมเดลครับ save เพราะโมเดลนี้มันไม่รู้ดินอยู่ไหนอะจากนั้นมาเมื่อ save แล้วครับ เราก็มาที่ตรงนี้ แล้วเราก็กด reload ครับ คลิกขวานะครับ reload ก็ไป reload ตัว A ครับ เห็นไหมครับ คลิกขวาแล้วก็ reload นะ อันนี้นี่หลักการของ BIM นะครับ แบบนี้แหละนะอ่ะได้แล้วครับเรื่องการแยกไฟล์ทำงานกันนะครับ อันนี้ แล้วก็เราก็จะดึงตัวฉาบครับ ใต้ดินไม่ต้องฉาบนะ ฉาบโครงสร้างไปถึงแค่ผิวดินพอครับ แล้วก็ชนตรงนี้พอ เรียบร้อยเสร็จแล้วครับลบทิ้งตัวนี้ทิ้งไปครับ อันนี้คือฉาบภายนอกนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ถ้าเราต้องการ union ครับ เราก็ union ครับ โดยการกดตรงนี้กับชิ้นนี้นะครับเนี่ยชิ้นสองชิ้นนี้ครับ เลือกสองชิ้นนี้นะ แล้วก็ outer shell ครับ ก็กด outer shell ก็ได้ solid tool นะครับ จะมีเครื่องมือนี่ solid tool นะครับจะมี outer shell มันก็จะกลายเป็นชิ้นเดียวกันครับนะกลายเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็ layer มันจะหายครับ เราก็ไปเปลี่ยน layer ครับ ให้มันไปอยู่ layer out นะ plaster out เรียบร้อยครับ มันก็จะไม่ใช่อ่านแท็กก่อนต้องเข้าไปข้างในนะครับตัวนี้อันนี้ก็พิมพ์ out ครับ plaster out ย้ายหรืออยู่ out นะครับ plaster out คลิกอภิตาดูมันก็หายไป แต่มีข้อแม้นะ ไอฉาบเนี่ยต้องมี solid นะครับ คลิกขวา entity info มีปริมาตรนะครับก็ระเบิดออกครับ explode แค่นี้แหละครับ ก็เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ฉาบเรียบร้อย easy and fun ครับ เห็นไหม <laughs> โอเคเคลียร์นะครับ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ ก็เสร็จแล้ว อันนี้ outer shell plaster out ครับ โอเค นะ ผนังครับ ทั้งฉาบภายในภายนอกก็เสร็จแล้วนะครับเนื่องจากว่าโปรแกรมของเราเนี่ยนะถ้าเปิดตาเนี่ย มันจะฉาบขึ้นมานะครับ เหนือฝ้าเนี่ย10 เซนนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าต้องฉาบเต็มนะครับ ก็คือถือเป็นกำไรอ่ะ ก็ดึงขึ้นมาครับ อ่ะ ในกรณีนี้ผมจะดึงขึ้นมานะ คิดราคาฉาบเต็มไปเลยนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเสนอราคา owner ผมก็คิดเต็มนะ แต่ถ้าเราจะควบคุม budget เราก็คิดของจริงครับ โอเคครับ แค่นี้แหละครับ ก็ เสร็จแล้วนะ ง่ายมากๆเลยครับ อย่าลืมนะ ผม ไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยทำไมยุ่งยากจังนะ ก็ทำให้ถูกต้องแต่แรกนะครับ ก็คือ สร้าง ตัวนี้ครับ เริ่มต้นนะ สร้างตัวนี้ก่อน QAR จากนั้นสร้างทุกอย่างให้จบครับ แล้วใส่หลังคา แล้วค่อยไปใส่เหล็ก แบบเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ปัญหาครับ โอเค คลิปต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะมานะครับทำ ในส่วนที่เป็นตัว วัสดุปิดผิว กระเบื้องนะครับนะกระเบื้องนะ ไม่เอาลืม เดี๋ยวเราใส่ประตูหน้าต่างก่อน เจาะช่องประตูหน้าต่างก่อนดีกว่า นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีระยะอะไรที่มันต้องปรับแก้อีกนะครับ เดี๋ยวเราใส่ประตูหน้าต่างทำยังไงนะ บอกเลย คลิปต่อไปนี่คือสุดยอดมากนะ ง่ายจริงๆครับ